สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์วันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต แบบไม่บุฉนวนที่มีทางลูกค้าโทรมาถามทางฝ่ายขายก่อนว่า ตู้คอนเทนเนอร์จากคลิปที่แล้วที่เป็นสีส้มและบุฉนวนกันความร้อน ที่เหมาะสำหรับไว้กลางแดดที่แจ้งๆที่โล่งๆแล้วแบบปิดบุฉนวนภายในสำหรับคลิปสีส้มตัวนั้นแล้วก็ทางลูกค้ามีการถามต่อว่าจะมีตู้ที่ไม่บุฉนวนไหมอยากได้ไปไว้ในสวน ก็คือมีหลังคาคลุมหรือไว้ตามไซต์งานแล้วก็ไปติดตั้งแอร์เพิ่มได้ผมแนะนำเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบรุ่นไม่บุฉนวนตัวนี้ครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้างพามาชมกันเลยครับตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตอย่างที่เห็นเป็นตู้สั้น ขนาดกว้าง 2.44 เมตรยาว 6 เมตร 6 เซนสูง 2 เมตร 60 เคลียร์นอกทั้งหมด ตัวตู้อย่างในภาพมีการขัดสนิม แล้วก็ขัดสีเดิมของตู้ออกแล้วก็พ่นสีรองพื้น TOA แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริง TOA กริปตันอย่างที่เห็นในภาพ G178 ตัวนี้ ก็สามารถระบุสีได้ว่าทางลูกค้าจะใช้เป็นสีอะไรส่วนภายนอกเนี่ยเป็นสีส้มภายในก็เป็นสีขาวแต่อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าสีทุกสีสามารถระบุได้หมดครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดภายนอกกันต่อครับหลังจากขัดแล้วเนี่ยเราจะมีการตัดวางเฟรมเพื่อติดตั้งประตูบานเปิดซึ่งใช้เป็นลอนตู้เดิมแล้วก็นำมาดัดแปลงใส่วางเฟรมเข้าไป พร้อมกับปิดทับด้วยตัว บังใบอีกทีแล้วก็มีลูกบิดของเยลหูช้าง พร้อม นี่ครับบังใบให้เรียบร้อยหมดแล้วสำหรับตัวประตู ก็กันน้ำได้อย่างดีส่วนหน้าต่างจะเป็นบานเลื่อนสลับขนาด1เมตร20 คูณ 1 เมตรจำนวน2ชุด พร้อมกันสาดให้เรียบร้อยกรอบอลูมิเนียมเป็นอบขาว นี่คือด้านหน้าของตัวตู้ที่เป็นขนาด 6 เมตร ในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายมือ จะเป็นประตูบานเปิดของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเปิดเข้าโหลดสินค้าที่นี่ใหญ่หรือ นำของที่เป็น ไม่สามารถที่จะน็อกดาวน์เข้าฝั่งนี้ได้ในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้วแบบมีฝาครอบทั้งภายในภายนอก ด้านหลังจะเป็นด้านทึบแต่ก็อีกครั้งเหมือนกันครับที่ทางลูกค้าสามารถเพิ่มตำแหน่งของประตูหน้าต่างสลับได้เพิ่มได้ ตามความต้องการและก็ลักษณะการใช้งาน ในส่วนของด้านข้างด้าน2เมตร44หนึ่งฝั่ง จะมี power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำ สายกราว และแท่งกราวมีให้ครบอันนี้เราต่อเทสไฟเตรียมส่งลูกค้าครับ นี่คือด้าน2เมตร44หนึ่งฝั่ง ภาพรวมภายนอกทั้งหมด น่าจะเคลียร์ชัดเจนแล้ว มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในตัวตู้กันบ้าง ตัวตู้ภายในจะถูกพ่นทับก็คือขัดสนิมออกแล้วก็พ่นสีรองพื้นและพ่นสีจริงของ TOA อย่างที่เห็นในภาพคือสีขาว G007 ด้านทางเข้าตู้ด้านหน้าเปิดประตูเข้ามาจะเจอสวิตช์ ปิดเปิดของ Panasonic ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ตัวนี้เป็น power plug และสายไฟนี่เราใช้เดินในท่อเป็นของ Yazaki ท่อตัวนี้เป็น PVC สีขาว แล้วเข้ามาที่ตู้ควบคุมที่ต่อไฟเข้าเมื่อสักครู่จาก power plug ตัวผู้ตัวเมีย คือถึงหน้างานลูกค้าก็จ้ำไฟได้เลย จะเข้ามาที่ตู้ควบคุมตัวนี้ Main Circuit 63 Circuit 32 20 และ 16 ของช้าง แล้วไล่ลงมาด้านล่าง สายไฟยาสกิ แล้วก็ลงมานี่ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ครับ นี่คือรายละเอียดไฟฟ้าสำหรับตู้โหลด และจะมีตัวของหลอดไฟเป็น LED T8 Philips 20 วัตต์จำนวน 2 ชุด ตัวนี้เป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาลี 8 นิ้วแบบมีฝาครอบ มีซ็อกเกอร์ให้ตรงนี้ 1 ชุด นี่ในส่วนของภายในทั้งหมด ในส่วนของพื้น พื้นจะเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลของแมส ซึ่งจะเป็นผิว ค่อนข้างเรียบกันรอยขูดขีดได้เป็นอย่างดีครับ นี่คือในส่วนภายในของตัวตู้ ประตูตู้เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ ตัวนี้ ก็ตัวตู้มีการรับประกันให้ 1 ปี สีสามารถระบุได้ ตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถระบุได้ ตู้ใบนี้เหมาะนำไปใช้เป็นอะไร ไซต์งานไซต์ออฟฟิศ ภาคสนาม ตู้ที่โดนเคลื่อนย้ายบ่อยๆ ห้องเก็บของ store ไว้ในสวน ในไร่ ในพื้นที่ที่ซื้อไปแล้วก็นานๆเข้าไปอยู่ที เพราะว่าความคงทนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมเนี่ยจะค่อนข้างทนมาก เนื่องจากว่าเราใช้ตู้อย่างที่เห็นเป็นตู้คอนเทนเนอร์เกรดส่งออก แล้วก็นำมาดัดแปลงทั้งหมด ซึ่งสภาพก็ยังใหม่ แล้วก็ตู้พวกนี้ปลอดสารเคมีปลอดพวกน้ำมัน ดังนั้นเรื่องกลิ่นภายในเนี่ยหายห่วงไม่มีแน่นอน ตัวนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089 999 5345 หรือที่ Line Official @ContainerShowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ตู้ห้องพักเนี่ยสามารถแบ่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ รายละเอียดจะอยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์ ซึ่งจะมีแบบราคารายละเอียด YouTube พร้อมส่วนลดโปรโมชั่นให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ